ครับทีนี้เราก็จะถอดตัวปีกผีเสื้อนะครับ เรียกว่าปีกปีกผีเสื้อของ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ จะถอดมาล้างกันนะครับ นะฮะ มันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ นี่เราถอดออกมา ก็เดินที่เราถอดถังนะครับ ต้องถอดถังก่อน แล้วก็ถอดกรอง ถอดแบตเตอรี่ ถอดกรอง ถอดหมดเลยครับ เนี่ยจะอยู่ช่วงตรงนี้ จะอยู่ต่อมา จาก ตรงช่อง ไอ ดี intake ในนี้นะครับ จะอยู่ช่วงระหว่างกรอง ครับ โดยใช้น้ำยาของ มันโดยเฉพาะนะครับ เป็นน้ำยา ซี อาร์ ซี นะครับ เนี่ยครับ เป็นของอเมริกานะฮะ เอาไว้ล้าง วาล์ว ไอ ดี โดยเฉพาะ นะครับ สังเกตว่ามัน จะมีไอของน้ำมันเครื่องนะครับ กระเด็นเข้ามาเกาะเต็มเลยตรงนี้นะครับ ทำให้ รอบเดินเบาไม่เสถียร ก็คือ ตัวเนี้ย ปิดไม่สนิทนะครับ ปีกผีเสื้อเราปิดไม่สนิท พอปิดไม่สนิทปุ๊บเนี่ย รอบเดินเบาก็จะสูง แล้วก็ไม่ ไม่คงที่นะครับ สูงบ้างต่ำบ้าง เพราะมีคราบเขม่าตรงนี้อยู่ อยู่ตรงนี้ครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นหัวฉีดนะครับ หัวฉีดก็จะปล่อยน้ำมันมาช่วงนี้ นะครับ แล้วก็ ทำการฉีดนะฮะ ฉีดทิ้งไว้ก่อน สองฝั่ง นะครับ ฉีดทิ้งไว้เดี๋ยวผมก็จะเอาแปรงขัดแล้วก็เอาผ้าเช็ดนะครับ จะประมาณนี้นะครับ